สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ อี พี นี้นะเป็น อี พี ที่สิบเจ็ด กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้นะน้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันรายการละ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้นะน้องมาในโปรโมชั่นพิเศษนะ จัดส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆค่ะวันนี้นะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะ นี่นะคะพี่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะ เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ เป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เช่นเดียวกันนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆค่ะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่หนึ่งนะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะ วัดกลางบางแก้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นเหรียญเจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันนะ พร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะ ขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมด้านหลังเขานะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขาด้านหลังเขาเนาะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดไปเนาะพี่ๆขาเป็นรายการที่สองเนาะ รายการที่สองนะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ พี่ๆขาเป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะนี่นะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันนะ พร้อมสวมใส่กันเลยนะ ขออนุญาตซูมให้พี่ๆได้ชมกันชัดๆนะคะ พี่ๆขานี่นะคะ ขออนุญาตให้ชมด้านหลังนะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆขา รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามเนาะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขา ขออนุญาตให้รับชมด้านหลังเขานะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขา เป็นปีสองห้าสองหนึ่งนะ ขออนุญาตไปรายการถัดไปนะ เป็นรายการที่สี่นะคะพี่ๆขา รายการที่สี่นะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ นี่นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำกันเลยนะคะพี่ๆขา ขออนุญาตให้รับชมด้านหลังเขาเนาะ ด้านหลังเขาก็จะมียันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการถัดไปนะ เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะ เป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพงเนาะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำกันเลยนะคะ นี่นะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะพี่ๆขา ขออนุญาตให้รับชมด้านหลังเขานะ ด้านหลังเขาก็จะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ด้านหลังเขานะ รายการถัดไปนะคะ เป็นรายการที่หกนะ รายการที่หกนะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงพ่อทบเนาะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะพี่ๆขาเป็นปีสองห้าหนึ่งแปดนะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำเลยนะคะพี่ๆขา ด้านหลังเขาก็จะประทับยันไว้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆขานี่นะ รายการถัดไปนะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนาะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำกันอีกเช่นเคยเลยนะคะพี่ๆขาพร้อมสวมใส่กันเลยทีเดียวนะขออนุญาตให้รับชมด้านหลังเขานะคะ นี่นะด้านหลังเขาก็จะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนาะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำพร้อมสวมใส่กันอีกเช่นเคยเลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่พี่ขา ด้านหลังก็จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะ ขออนุญาตไปรายการถัดไปนะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะพี่พี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำกันแบบสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่พี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเนาะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะนี่นะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่พี่ขา รายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะจ๊ะพี่พี่สา เป็นรายการที่สิบนะเป็นพระคำข้าวนะคะ พระคำข้าวกับพระหางหมากนะพี่พี่ขามาพร้อมเลี่ยมนะคะ เป็นพระคำข้าวกับพระหางหมากนะคะพี่พี่ขาของหลวง ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่พี่ขานี่นะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะพี่พี่ขา รายการถัดไปนะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ รายการที่สิบเอ็ดนะพี่พี่ขาเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจ๊ะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่พี่ขานี่นะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะพี่พี่ขาพร้อมสวมใส่กันเลยนะจ๊ะนี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่พี่ขาพี่ๆท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อสอบถามน้องเข้ามากันได้เลยนะน้องยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะพี่พี่ขา รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สิบสองนะคะพี่พี่ขารายการที่สิบสองนะ รายการที่สิบสองเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่พี่ขาเป็นหลวงปู่สุขนะมาพร้อมเหรียญ กรมหลวงชุมพรนะคะพี่พี่ขานี่นะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะมาพร้อมเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่พี่ขานี่นะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกันเลยนะคะพี่พี่ขาสวยงามมากเลยนะพี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะคุ้มมากเลยนะคะพี่ๆขาได้กันไปถึงสองชิ้นกันเลยทีเดียวนะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะคะพี่ๆขานี่นะ รายการถัดไปนะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามเนาะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆค่ะ เป็นหลวงปู่สุขเนาะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะคะพี่ๆค่ะสวยๆกันเลยนะ นี่นะคะ ด้านหลังเขาก็จะลงยันประทับยันไว้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆขาเป็นเนื้ออาปากาเนาะนี่นะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำพร้อมสวมใส่กันอีกเช่นเคยเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าขออนุญาตให้ชมด้านหลังเขาเนาะด้านหลังเขาก็จะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาด้านหลังเขานะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขา รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะพี่ๆขา รายการที่สิบห้านะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะวัดสว่างท่าสีนะพี่ๆขาเป็นปีพศสองห้าสามแปดนะจ๊ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆขานี่นะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำพร้อมสวมใส่กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการถัดไปนะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะพี่ๆขาเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆขานี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันนะพร้อมสวมใส่กันเลยนะคะพี่ๆขา นี่นะวันนี้นะน้องมีพระเครื่องพระบ้าน รายการละสามร้อยบาททุกรายการทุกองค์เลยนะพี่ๆขาวันนี้นะน้องมีโปรโมชั่นพิเศษจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อสอบถามน้องเข้ามากันได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์นะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สองนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่ อ่าอยากขอรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์น้องเข้ามากันได้เลยนะ ไอ ดี ไลน์นะคะพี่ขาเป็นเบอร์โทรเช่นเดียวกันนะเป็นเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สองสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะพี่พี่ขา รายการถัดไปนะรายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่ สิบเจ็ดนะคะพี่พี่ขา เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนาะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้กันเลยนะคะพี่พี่ขาพร้อมสวมใส่กันเลยนะ นี่นะคะสวยๆกันแบบนี้เลยนะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้นะคะพี่พี่ขาด้านหลังเขาเนาะ ขออนุญาตไปรายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะ รายการที่สิบแปดนะพี่พี่ขา เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะจ๊ะพี่พี่จ๋านี่นะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำพร้อมสวมใส่กันอีกเช่นเคยเลยนะจ๊ะเป็นปีพศสองห้าสามหนึ่งนะคะพี่พี่ขาสวยๆแบบนี้กันเลยนะขออนุญาตให้รับชมด้านหลังเนาะด้านหลังเขาก็จะมียันแบบนี้เลยนะคะพี่พี่ขา รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงปู่ลุ่งวัดท่ากระบือเนาะเป็นเหรียญหลวงปู่ลุ่งวัดท่ากระบือนะคะพี่ๆขาเป็นปีสองสี่แปดแปดนะนี่นะสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันอีกเช่นเคยเลยนะคะพี่ๆขานี่นะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่ยี่สิบนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบนะเป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนาะเป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ๆขามาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันนะพร้อมสวมใส่กันอีกเช่นเคยเลยนะคะพี่ๆขาสวยงามมากเลยนะคะพี่ๆขาพี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะคุ้มมากเลยนะคะในราคานี้เนาะ ขออนุญาตให้รับชมด้านหลังนะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะรุ่นจิกโกนะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงปู่โตะรุ่นจิกโกเนาะ อ่ะนี่นะคะเหรียญเขาก็จะมีแบบเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาเป็นปีสอง สองห้าหนึ่งสองนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงปู่โตะเนาะเป็นรุ่นจิกโกนะคะพี่ๆขามาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันอีกเช่นเคยเลยนะขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมด้านหลังเขาเนาะด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาสวยๆกันเลยนะ รายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบสองนะคะรายการที่ยี่สิบสองเนาะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆขานี่นะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำกันเลยนะ นี่นะคะงานเลี่ยมกรอบเขาก็จะมีความนูนๆแบบนี้นะคะพี่ๆขานี่นะ ด้านหลังเขาก็จะลงยันไว้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาด้านหลังเขาเนาะ รายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะ รายการที่ยี่สิบสามนะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะพี่ๆขามาพร้อมเครื่องรางสิ่งแบบนี้เลยนะคะนี่นะแบบนี้เลยนะ นี่นะคะก็จะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา มาสองชิ้นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาพี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะสุดคุ้มมากเลยนะคะพี่ๆขาในราคาแบ่งปันนะรายการละสามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆขาวันนี้นะน้องมีโปรโมชั่นพิเศษให้พี่ๆทุกท่านเลยนะที่พี่ๆเข้ามาดูคลิป อี พี ที่สิบเจ็ดของน้องนะคะน้องมีบริการจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆขารายการถัดไปเนาะรายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะเป็นปีสองห้าหนึ่งแปดกันเลยนะคะพี่ๆขาเหรียญเขานะคะจะมีความสวยความเงาแบบนี้เลยนะพี่ๆขา น้องรับรองเลยนะว่าพี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะตรงปกแน่นอนนะคะพี่ๆขาขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมด้านหลังเขาเนาะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขานี่นะสวยๆแบบนี้กันเลยนะ รายการถัดไปนะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะเป็นเหรียญหลวงพ่อกรวยนะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะพี่ๆขานี่นะสวยๆแบบนี้กันเลยนะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะนี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะสวยๆกันเลยนะพี่ๆขานี่ ขออนุญาตไปรายการถัดไปนะรายการถัดไปไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะรายการที่ยี่สิบหกนะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะวัดละหารไร่นะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะพี่ๆขามาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำกันเลยนะงานเลี่ยมกรอบเขานะคะพี่ๆขาจะมีความนูนๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขานี่นะ น้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมด้านหลังเขาเนาะด้านหลังเขาก็จะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาด้านหลังเขาก็จะประทับยันลงยันไว้แบบนี้เลยนะนี่นะคะสวยๆกันเลยนะพี่ๆขารายการถัดไปนะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ๆขาเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนาะสวยๆแบบนี้กันเลยนะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันนะพร้อมสวมใส่กันเลยนะคะพี่ๆขาน้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมด้านหลังเขานะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขา ถ้าน้อง หมุนเหรียญให้ดูไวไปนิดนึงก็ขอกราบขออภัยกันด้วยนะคะพี่ๆขานี่นะ ขออนุญาตไปรายการถัดไปนะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่ๆขาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนาะนี่นะสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะพี่ๆขามาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันนะพร้อมสวมใส่กันเลยนะสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะพี่ๆขานี่นะ ด้านหลังเขาก็จะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาประมาณนี้เลยนะ พี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะน้องรับประกันความตรงปกแน่นอนนะคะพี่ๆขารายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะเป็นเครื่องรางนะคะพี่ๆขาน้องไม่ทราบที่มาจริงๆนะน้องต้องกราบขออภัยกันด้วยนะคะพี่ๆขาเป็นเครื่องรางเนาะเป็นเครื่องรางไม่ทราบที่มานะคะพี่ๆขา นี่นะ ขออนุญาตไปรายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สามสิบนะคะรายการที่สามสิบนะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเนาะนี่นะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบสวยๆกันเลยนะคะพี่ๆขาเป็นเนื้ออาปาก้าเนาะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเป็นเนื้ออาปาก้านะคะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะพี่ๆขาเหรียญเขาจะมีความสวยๆแบบนี้กันเลยนะนี่นะคะสวยๆเลยนะ ตรงปกแน่นอนนะคะพี่ๆขาน้องรับประกันนะ รายการถัดไปนะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะเป็นเหรียญหลวงปู่คำคณิงนะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงปู่คำคณิงเนาะสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะพี่ๆขาเหรียญเขาจะมีความเก่าความคมความเงานะคะพี่ๆขา จะมีความคมชัดของเส้นต่างๆเนาะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำกันอีกเช่นเคยเลยนะพี่ๆขาเป็นเหรียญรุ่นแรกของ หลวงพ่อคำหลวงปู่คำคณิงนะพี่ๆขาเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยเนาะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขาสวยๆกันแบบนี้เลยนะถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ๆขารายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนาะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสตารามนะคะนี่นะสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ ขออนุญาตให้รับชมด้านหลังเนาะด้านหลังเขาก็จะเป็นรูปหนุมานแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาเป็นปีสองห้าสองหนึ่งนะสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะพี่ๆขาพี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะคะสุดคุ้มมากเลยนะพี่ๆขาวันนี้นะน้องมีโปรโมชั่นพิเศษนะจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆขาขออนุญาตไปรายการถัดไปเนาะรายการถัดไปเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะรายการที่สามสิบสามนะเป็นพระหูยานกุเนื้อชินนะพี่ๆขาเป็นพระหูยานกุเนื้อชินเนาะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำกันเลยนะพี่ๆขางานเลี่ยมกรอบกันน้ำเขานะคะจะมีความนูนๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาสวยงามมากเลยนะพร้อมสวมใส่กันเลยนะพี่ๆขาพี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะพร้อมสวมใส่กันเลยนะนี่นะคะสวยๆกันเลยนะคะ รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะรายการที่สามสิบสี่นะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่ขาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนาะนี่นะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบสวยๆกันเลยนะคะพี่ๆขาสวยๆกันเลยนะพร้อมสวมใส่กันเลยนะคะพี่ๆขาน้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมด้านหลังเขานะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขานี่นะแบบนี้เลยนะ ขออนุญาตไปรายการถัดไปนะเป็นรายการที่ สามสิบห้านะคะรายการที่สามสิบห้านะ เป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนสารานะพี่ขาเป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนสาราเนาะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำพร้อมสวมใส่กันเลยนะคะพี่พี่ขาเป็นปีสองห้าสองศูนย์นะเหรียญเขาจะมีความเก่านะมีความคมความสวยงามอยู่นะพี่พี่ขามีความคมมากเลยนะคะเหรียญเขานะขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมด้านหลังเขาเนาะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่พี่ขานี่นะสวยๆแบบนี้กันเลยนะ รายการถัดไปนะพี่ขาเป็นรายการที่สามสิบหกนะรายการที่สามสิบหกนะพี่พี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำพร้อมสวมใส่กันอีกเช่นเคยเลยนะคะพี่พี่ขาสวยงามมากเลยนะคะพี่พี่ขาเหรียญเขานะสวยงามมากเลยน้องรับประกันเลยนะคะพี่พี่ขาน้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมด้านหลังเขาเนาะด้านหลังเขาก็จะมีโค้ด ยันประทับไว้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาแบบนี้เลยนะสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดไปเนาะรายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่ๆขาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนาะสวยๆกันเลยนะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำกันเลยนะคะพี่ๆขานี่นะสวยๆกันแบบนี้เลยนะ เป็นงานเลี่ยมกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆขาสวยๆกันเลยนะคะ ขออนุญาตเป็นรายการถัดไปนะพี่ๆขารายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะรายการที่สามสิบแปดนะเป็นพระชินราชใบเสมาฐานสูงนะคะพี่ๆขาเป็น พระชินราชใบเสมาฐานสูงเนาะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำกันเลยนะงานเลี่ยมกรอบเขาเป็นงานเลี่ยมพลาสติกนะพี่ๆขานี่นะสวยๆแบบนี้กันเลยนะสวยๆงามเลยนะคะพี่ๆขาด้านหลังเขาก็จะแบบนี้เลยนะคะนี่นะ น้องขออนุญาตเป็นรายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะ รายการที่สามสิบเก้านะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันเนาะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะพี่ๆขามาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำพร้อมสวมใส่กันเลยนะคะพี่ๆขาสวยๆกันเลยนะแบบนี้เลยนะพี่ๆขาเหรียญเขาจะมีความคมความสวยเลยนะคะพี่ๆขาน้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมด้านหลังเนาะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขาสวยๆกันเลยเนาะ น้องขออนุญาตเป็นรายการถัดไปเนาะเป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่สี่สิบนะเป็นพระปิดตาหลวงปู่กิ่นวัดสะพานสูงนะเป็นพระปิดตาหลวงปู่กิ่นวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆขานี่นะสวยๆกันเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำกันเลยนะเป็นงานเลี่ยมกรอบพลาสติกนะพี่ๆขานี่นะด้านหลังเขาก็จะแบบนี้เลยนะสวยๆกันเลยนะพี่ๆขานี่นะเป็นรายการที่สี่สิบนะเป็นพระปิดตาหลวงปู่กิ่นวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆขาสำหรับวันนี้นะสำหรับ อี พี นี้สำหรับคลิปนี้นะน้องมีโปรโมชั่นพิเศษนะพี่ๆขา วันนี้นะน้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันรายการละ สามร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆขาโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ วันนี้นะน้องจะส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆขารายการองค์ละสอง สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขามีบริการจะส่งให้ฟรีนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆขา วันนี้นะ เป็น อี พี ที่สิบเจ็ดของน้องกันแล้วนะคะพี่ๆขาน้องขอฝากพี่ๆนะที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องได้ทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะพี่ๆขาสำหรับวันนี้นะน้องขอขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะสำหรับวันนี้น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ